อุ๊ยแกมันน่ารักจังเลยอะเจ้าหมีน้อยอืม น่ารักที่สุดเลย อืม จะว่าไปแล้วฉันอยากกินเค้กจังเลยอะ อืมสงสัยประจำเดือนใกล้จะมาละมั้ง ก็เลยอยากกินอะไรหวานๆสั่งในแอปมาดีไหมนะ ลองดูก่อนดีกว่า ใครมา อ้าวคุณป๊อป มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีผมไปข้างนอกมานะครับแล้วก็เจอร้านขนมที่คุณดาวชอบ ผมก็เลยซื้อขนมมาฝากคุณดาวนะครับ
อ๋ออ๋อ ขอบคุณนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องลำบากก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรครับผมผมเต็มใจครับ
งั้นฉันขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ ฉันแค่บ่นว่าอยากกินขนมเค้ก จู่ๆเขาก็ซื้อเค้กมาให้ฉันหน้าบ้านเลย ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ไงว่าฉันอยากกิน
สงสัยต้องเป็นพรหมลิขิตแน่ๆเลยแก ที่ทำให้แกกับคุณป๊อปอะได้มาเป็นเพื่อนบ้านกัน อนาคตเนี่ยจะได้อยู่บ้านเดียวกันไหมนะ
ผมลิขิตบ้าอะไรอะเขาไม่ใช่สเปคฉันซะหน่อย หน้าตามก็งั้นๆ แล้วเนี่ย ซื้อเค้กช็อกโกแลตให้ฉัน
ซึ่งแกแพ้ช็อกโกแลต
ก็นั่นน่ะสิ โง่แล้วยังสารแหน่ซื้อมาอีก
เอานะแก ฉันว่าเขาก็ดูเป็นคนดีนะ
ดีเหรอ แต่นั่นน่ะดูโรคจิตยังไงก็ไม่รู้แก แล้วเนี่ยบางครั้งฉันก็รู้สึกเหมือนแบบมีคนแอบมองตลอดเวลาเลยอะ
แก แต่เขาก็ซื้อของมาให้แกตลอดเลยนะ ฉันว่าเขาต้องชอบแกมากแน่ๆเลย ฉันน่ะอิจฉาแกจริงๆเลยว่ะ
แต่ฉันไม่ได้ชอบหมอนั่นซะหน่อย โอ๊ย แต่ก็ดีละ ให้มันโง่แบบนั้นต่อไปเถอะ ฉันจะได้ของฟรีตลอดด้วย มีแต่คุ้มกับคุ้มอะแก ฉันว่าฉันไปหาอะไรอร่อยกินดีกว่า แกไปกับฉันปะ อืม มาดิ มาหาฉันที่บ้านดิ
เดี๋ยวผมช่วยเองนะครับ
นี่ไงคะคุณตำรวจ
นี่มันเรื่องอะไรกัน
ทีเนี้ยก็เชิญมึงไปลงนรกเลยนะ มึงขึ้นสวรรค์มาหลายอาทิตย์แล้วนี่
คุณดาวพูดถึงเรื่องอะไรเหรอครับ
มึงยังเสแสร้งอีกเหรอ มึงทำอะไรอ่ะ พวกกูรู้หมดแล้วเว้ย
ตุ๊กตาน่ารักนุ่มนิ่มมากเลยอะแก แกไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย
ไม่รู้สิ ฉันไม่ได้ซื้ออ่ะ คุณป๊อปบ้านตรงข้ามเขามาให้อะแก
อุ๊ย คุณป๊อปเนี่ยเขาน่ารักเนาะซื้อของให้แกตลอดเลยอะ
ฉันแค่เห็นว่าไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยมันน่ารักดีก็เลยเอาไว้ในห้อง ไม่งั้นอ่ะ ฉันก็คงเอาทิ้งเหมือนของอื่นๆที่ตาหน้านำมาให้แล้วอะ
โหแก แกนี่ก็ใจร้ายไปปะตุ๊กตาออกจะน่ารักขนาดเนี้ย แกจะทิ้งได้ลงเหรอ เฮ้ยแก ทำไมตาตุ๊กตามันดูแปลกๆวะ แกมาดูนี่เร็ว เร็วสิ
แปลกไงวะแก
แก แกดูสิ ข้างเนี้ยมันเหมือนมีไฟเลยว่ะแต่ว่าข้างนี้ไม่มีอะแก เฮ้ยแก นี่มันกล้องแอบถ่ายนี่ว่ะ
ฮะ ไอ้โรคจิตนั่น ฉันก็ว่าละฉันรู้สึกเหมือนแบบมีคนแอบมองตลอดเวลาเลยอะ น้อย ที่แท้ มันก็ตุ๊กตามาหลอกฉันเอง
นี่มึงมึงพูดว่าอะไรวะ กูไม่รู้เรื่องเว้ย
มึงแอบดูดาวมาหลายอาทิตย์แล้ว มึงเก็บคลิปไว้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนเนี้ยตำรวจกำลังค้นบ้านมึงอยู่มึงไม่รอดแน่
กูจะแจ้งความกลับข้อหาบุกรุกบ้านกู
คนที่บุกรุกอ่ะคือมึงต่างหาก ถ้ามึงไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆอ่ะมึงจะเข้ามาบ้านกูได้ไง
สารวัตรครับ พบคลิปแอบถ่ายจำนวนมากในคอมของผู้ชายคนนี้ครับ
ดีมาก เดี๋ยวเอาตัวไปโรงพักด้วย
มึงไม่รอดแน่ กูจะเอาเรื่องมึงให้ถึงที่สุดเลยคอยดู
ไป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 เว้ยไปไปวะ
ผมขออนุญาตนำตุ๊กตาตัวนี้ ไปเป็นหลักฐานด้วยนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ จุ๊บจุ๊บ
แก ต่อไปเนี้ย แกก็อย่ารับของจากคนอื่นมั่วซั่วอีกนะ คนเรามันรู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆเลยว่ะ แต่นั่นน่ะก็ดูเหมือนจะเป็นคนดีนะเว้ย แต่ว่าฉันนึกไม่ถึงเลยอะว่ามันจะโรคจิตขนาดนี้อะ
ฉันเข้าใจแล้ว ขอบใจแกมากนะที่ช่วยฉันน่ะ